สวัสดีครับพี่น้องกองไปสุภูสุคนครับผม นะครับผม วันนี้ครับกับทีมงานพี่น้องสิมา ล้อมปลาเนาะครับเนาะ นะครับวันนี้พันต้นพี่น้อง พันบุตรครับผม
ครับ สวัสดีครับ
พันโจครับผม พันตักเนาะ แล้วก็ผมครับพันหนัดครับผมสวัสดีครับครับ นะครับผม ตอนนี้นะครับเขากับทีมงานเขาก็ได้ลงน้ำแล้วนะครับเนาะ ก็ทำการกักพื้นที่ครับผม ก็ใส่ตะไคร้ที่เก้าครับพี่น้อง ต้นไม้เฮ้ยโอ้บุกดี
เออ
เอาเร็วเร็วตามเร็ว
มันต้องสั้นถึงว่าอะไรเออต้องเรียกชี
นะครั่บผม ตอนนี้ก็คือครับ ปลาเริ่มตำ เอ่อผาแล้วพี่น้องแสดงว่าพื้นที่นี่ มีตัวแน่นอนพี่น้อง
สี่แม่ว่าอะไรรุ่น นี่แห้งเห็ด
นะครับผมทีมงานมาเพิ่มก็คือตอนนี้ครับ พานัดครับเอารายงานตัวพนักรายงานตัวเนี่ยยกนิ้วขึ้นนะ
สวัสดีครับ
เออ
โดนแล้วว่าได้มา
เอ่อสัมผัสได้ว่าคิดว่าสิ จับยักหางมือนี่
จับจังหางเอาจักหางก็พอแล้วล่ะ
<laughs> เอาแล้ว
ให้ให้จับถึงตัวปลาก็พอแล้ว
อ่านะครับผม เป็นตอนนี้ครับเป็นมือสักสมัครเล่นของทีมงานนะพี่น้องเนาะ พันนัด
จับจับหอยนี่เก่ง
จับหอยเก่งไว้กัน
จับปลานี่เดี๋ยวต้องลองวัดกันอีกทีนึง
<laughs>
จับหอยในมือไว้ปานนั้นสิแม่นครับ
อ่า
จับปลาหลายเลย
ครับผม
โยโยโยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลา
เออปลิ้นใหญ่ ประมาณ
นะครับผม
ประมาณจักตัวไป
ตอนนี้
ไป
เอออยู่นี่ดิ
พันต้นตำแล้วพี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่
ต้นตำแล้ว
มันมันหลุดไปมันนึงหั่นแต่อยู่ในอยู่ในด่างแหละ
ก็ประคุบมัน
เขาคุบบ่ได้
ปลานิ่นบ่
ค่อยค่อยเหยียบค่อยเหยียบแล้วมันบ่อยู่ไหม
ปลานิ่นบ่ มือตะกบตะกบรัดหนามันน่ะตะกบของห้างมันสิเลียนน่ะ
อยู่ในด่างเด้อตัวเนี้ย ติดติดด่างแล้ว
ติดมุมเลยเนี่ย
ติดด่างแล้ว
ไม่แห่ไม่แห่
ปุ่นแดงไปทางฝุ่นโจ้
ติดแต่ว่าหัว
พอยี่ นั่น
อ่านะครับผม มาผมพัดบุตรด้วยเกาพี่น้องเอ้ย
เอ้
โอ้โห
นี่นี่แหละตัวนี้แหละ
ย บัวปะปะนี้ไงอยู่นะพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวมันโดดไหมนี่แหละตัวนี้แหละ
ถอนแทงถอนแทงถอนแทง
ของแก่เนี่ย
ถอนแทง
ของเสือ ไปเข้าไปยกอย่างคือเก่าปะ
โอ้โห พี่น้อง พัดบุตรจัดการแล้วพี่น้อง
ตัวที่มันโดดอะตัวที่ไป
โอ้โหใช่นี่ไหม
ตัวเดียวละปะพร
ไงครับไงไงพี่น้อง
ใหญ่เลย
ยังไงครับผม
ใส่น้าใส่หัวตักน้าใส่ใส่
โอ้โห ปื้อตัวนี้ไหม
กิโล ใส่นี่มันไง
ใหญ่เลย
โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับเต็มแรกพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในนี่คือว่าเห็นไปอยู่ไส ว่าอยากเข้าเหยียบน้ำนะ อันนี้อยู่อยู่นอกบ่อันนี้นอกเออโยมมัน
นอกนอกแหได้เนี่ย นอกแหได้เนี่ยอายเขาวะ
มันไป มันไปแอบไว้ในดังมันนะ
เออ
เขาคือเหยียบแต่แต่หอยวะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้เขาเก็บหอยละเขามันหอย
งานหอยนะ
คนนักหอยก็ได้จะหอย ไงเลย
ตำวะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว เฮ้ย
สองสองสอง
ฮะ
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ตัวนี้ไงก็ตัวนั่นเขาได้อีกเดี๋ยวนี้
อ่ะ นู่น
ตัว
พักกันหางในทิปคนก็ไม่เห็นอยู่เนี่ย เห็นแต่คนเดียวแท้ โอ้พี่น้องสองโลพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ไงเลยวะ ผมรู้
มืออาชีพมืออาชีพ
ตัวนี้
โอ้สองสองเท่าไหร่นี่
นี่วะนี่
โคตรใหญ่เลยตัวนี้
อืมสุดยอด
มันเป็นไงก็ตัวมันนั่น ตัวใหญ่ก็ตัวนั่นอีก
เออปะโทปะโทปะโท
มันมาต่ำมือกูด้วยวะ
<laughs> จั่ว
บ่ได้รอเลยวะ
สิได้ลอยแล้วมันวะ
ว่าได้รอเลยว่ะโอ้ยรอมาหันได้รออยู่ที่ตัวนึงอยู่นี่รอมาหันน่ะ
บ่ได้รอเลย มีมีต่ำครับพี่น้องเจ็ดพันเจ็ดจนนี่เขา เจ็ดพันวุฒิเขาไม่
ของเกีย
อีกตัวหนึ่งกันบ่ แม่นบ่
เนี่ยเหลือตัวหน่อยตัวหนึ่ง
นี่แหละบอกกัน
ที่ติดอยู่มือ ใส่ ใส่สู้ผลงานดิ
โจ้จีล่ะ ยิ้มเปื่อยเปื่อย
เออ เอ้
เฮ้
ย
ย
โชว์กล่องกันดิล่ะ โอ้ปักมือมามา สมหน้า ใส่เบิ่งผลงานดู ได้ได้ได้
ใจ
บุรุษแล้ว
ฮะ
รุดแล้ว เป็นเขาดอกชีวิตนี่
เอาขึ้นดีล่ะ
ได้อยู่ เอ้
โอ
ย
้
พี่น้องมึงเอาพี่น้อง
พูดพูดพูด
พูด
ของก็ตาย
โอ้ ว่าเป็นตัวนี้บ่นี่แหละ เอ๊ะอย่างมูตัวนี้ล่ะตัวซ้ำนี่ล่ะสองตัว
นะครับผมมื้อนี้ก็ พอดี ทีมงานติดธุระเนาะครับเนาะ ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องเด้อ
งานแน่ตลาด
ครับผมก็ ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปหน้าพี่น้องนี่เป็น อี พี สอง แต่ว่าทางทีมงานติดธุระครับผมก็กับผมก็ติดธุระพร้อม ค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ นะครับผม ก็ดีขอส่งงานนะพี่น้องเด้อ พอดี ผมติดธุระเนาะครับเนาะก็บ่ได้อยู่เต็มมือเพิ่นเนาะ นี่ก็ส่งงานพี่น้อง โอ้พี่น้อง ป่าพี่น้อง หลุนใหญ่ๆพี่น้อง มา
ยกบ่ไหว
นะครับผม ผมขอจบคลิปตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ